แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม
Roblox จ้าจะมาเล่นตามคำขอ อี พี สามนะคะ อี พี สามเป็นคำขอของพี่อะไรสักอย่างฮองตงอะไรไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ชื่อชื่ออ่านไม่ค่อยออก เออพี่เขาอยากให้เล่นอะไรนะ Dinner Bangkok Dinner เราก็เลยจะมาเล่น
หนูจะแอบแกล้ง
ตามใจพี่ เอฟ ซี กันนะคะแต่ map เนี้ยจริงๆแล้วเนี่ย
หนูจะแอบแกล้งเพื่อนโต
เราเคยมาเล่นตั้งแต่คลิปแรกคลิปแรกเลยอะ
หนูจะแอบแกล้งเพื่อนโตหนูจะเอาผักไปเต็มๆเลย หนู
คลิปแรกที่เรามาเล่นนะคะ ก็คือ map นี้แหละ
จริงๆหนูแอบทำทำทำโต๊ะอันนึงไว้ที่มันมีผักอยู่แล้วหนูจะแกล้งเพื่อนโตให้เป็นผัก โต๊ะโต๊ะนั้นมันเป็นโต๊ะเรา
พี่ออโต้ เอฟ ซี number one ของเราสองคนมาเล่นด้วยนะคะทุกคน
ถ้ามันค้างค้างปกติมันไม่เหมือนปกติ หนูจะไปแกล้งเพื่อนต้นเพื่อ
พี่ออโต้ก็บอกว่ามัน lag
เพื่อนโต้บอกว่าพี่ใครบอกพี่กินผัก
ของเราสองคนก็ lag แบทแมนอยากให้พี่ออโต้ร่างกายแข็งแรงจ้า
เนี่ยโต๊ะโต๊ะที่หนูโต๊ะที่หนูให้พี่ออโต้นั่งที่หนูแอบไปเรียกให้พี่ออโต้มาก่อนหน้านี้คือโต๊ะนี้
และเลือกแต่ผัก พี่ๆทุกคนกินผักกันไหม เด็กๆกินผักกันไหม
มามีเห็นโต๊ะไหมโต๊ะผักเต็ม
แบทแมนกินผักเป็นไหม
ไม่เป็น
ตอนนี้แบทแมนเลือกแต่ผักมาให้เราสามคน ในชีวิตจริงแบทกินผักได้น้อยมากเลยนะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปเอา
ยาวขึ้นมา
ไปเอาของเพิ่มมาเดี๋ยว
อย่าโดนโต๊ะอย่าโดนโต๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูสั่งกันดีกว่า
กินยังไงอะ
ตัวนะ
แบทก็สั่งไปโอ้พี่ออโต้กินอย่างเดียวเลย
มัน ควร ไม่มีใครกินผักเลย
เฮ้ยมีได้หมูแล้ว
หมามีสั่งอ่ะ
มีไม่ได้สั่ง
คนหมามีสั่ง
ใครเลือกไอ้ใครเรียก เด็กเสิร์ฟมา
หนูเรียกครับ เนี่ยเขามาเสิร์ฟแตงโมแล้ว เดี๋ยวหนูเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
พี่ออโต้บอกไม่กินครับ ไม่กินผัก
เขาโทษร่างกายไม่แข็งแรง
แบทแมนบอกว่าพี่ออโต้ร่างกายไม่แข็งแรงครับ
เดี๋ยวหนูว่าเปลี่ยนโต๊ะดีกว่า
แบทแมนจะเปลี่ยนโต๊ะอีกแล้วค่ะพี่ออโต้
โต๊ะมันแบบผักเต็มอ่ะการจะเล่นอย่างจริงจังแล้ว
อืมจะไปอีกโต๊ะหนึ่ง ไปโต๊ะไหน
โต๊ะนี้แหละ เฮ้ยเอาโต๊ะชมวิวอันนี้ด้วย โต๊ะอื่นโต๊ะอื่นโต๊ะโต๊ะโต๊ะนี้โต๊ะนี้โต๊ะนี้
อืม
โอ้ยโต๊ะนี้มีคนแล้ว
เอ้า ใคร
เอาโต๊ะนี้แหละมันมีละมันมีมันเท่ดิ
มันมีคนนั่งกินแล้วอะ
ไม่ไม่เป็นไร มันเป็นโต๊ะอื่นโต๊ะนี
เอาโต๊ะอยู่ไหนกันนะ
้ ข้างหน้าบะหมี่อ่ะตรงนู้นกันหมดแล้วเห็นชื่อไหมเห็นหนูเอาเด็กเสิร์ฟมาแล้วเนี่ย
อ้าว มีไปเหยียบโต๊ะใครก็ไม่รู้
เอาสั่งมาสาม เอาลืมสั่งน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูลงไปเอาของมาให้ข้างล่างก่อนนะ
อืม
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องหนูมีแล้ว
สั่ง
หนูสั่งเส้นเขียว
สั่งน้ำมาเผื่อมีด้วย
หนูซื้อเส้นเขียวมา ครับวันนี้หนูซื้อเส้นเขียวมา มาให้หมามีกินนะ
พี่ออโต้เป็น
เส้นเขียวกับไส้กรอกหนูซื้อมาให้หมามีแล้วหนูลง
สั่งน้ำ
สั่งน้ำไม่ไม่ต้องสั่งก็ได้เดินเดินมาหยิบก็ได้ ถ้าให้ขี้เกียจสั่งเดินมาหยิบได้อะ เดี๋ยวหนูเอาน้ำไปแจกทุกคนเลยนี่คือจานผักที่หนูเนี่ย นี่น้ำมาเสิร์ฟกับทุกคน แล้วมันจะวางน้ำได้ไหมอะว่าวางได้
หมุนจอ
น้ำน้ำส้ม
หมุนจอให้เห็นพวกเราสิ
เดี๋ยวหนูไปเอาของมาจากข้างล่างลงมาให้ ผักด้วยจะ
แบทก็ไม่แข็งแรง
อะไรอะ ทำไมอะ
ใช่ค่ะเพราะแบทก็ไม่กินผักเหมือนกัน
อะไรเนี่ย จานเอาเมื่อกี้หนูสั่งอันนี้มาตอน ถ้วยซอส เฮ้ยเอาเอาซอสน้ำจิ้มไก่ดีไหมเนี่ย ซอสเจอรี่อันนี้แหละ ชื่อแปลกดี
เป็นไหนกันหมดเนี่ยไปไหนกันหมด
หนูหนูหนูลงมา
ทิ้งให้มามิอยู่บน
หนูลง
ข้างบนคนเดียว
หนูลงเอามาหนูลงมาเอาของเฉยๆ
ครับ
ค่ะเฮ้ยมีหอยเชียงด้วย
หอยเชียงหอยเชลล์จ้าไม่ใช่หอยเชียง
อ่าแต่มันต้องเต็มถึงจะได้
อ้าว แสดงว่ากินไม่ได้ทุกอย่าง
ไม่มันยังม
แต่ชีวิตจริงีผมกินเยอะนะครับ
เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอา เอามะเขือไปให้กินหน่อย
แต่ชีวิตจริงแบทไม่กินจ้า
กินจ้า มามีอะไรไม่กินกินแต่เป๊ปซี่วัน
โอ้โหมีเลิกเป๊ปซี่มาเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ
ๆยังไม่ถึงอาทิตย์เลยถึงเป็นเป็นประมาณประมาณยี่สิบนาทีก็เริ่มกลับมากินอีก มามีโต๊ะมาเสิร์ฟเอ้ยหนูลืม
นั่งอยู่กับที่อุ้ยได้หอยมาด้วยเหรอ
หอยเชียง
หอยเต็มเลยอะหอยเชลล์ไม่ใช่หอยเชียง
หอยเชียว ซอส กินน้ำปลาด้วยแบท
แบทเอา หอยมาเสิร์ฟพี่ออโต้ค่ะ
พี่ออโต้ชอบกินอ่ะเดี๋ยวพี่ออโต้เขาบ่นเมื่อกี้หนู
มีพี่ เอฟ ซี จอยมา พี่ เอฟ ซี ขึ้นมาที่ชั้นสองเลยค่ะ
นี่ไงเขามาแล้วออโต้เขาชื่อออโต้อะไรนะ
ไม่เขาชื่อใครอะไรก็ไม่รู้
วันนั้นทำไมหนูหยิบอัน
เออชื่อออโต้
ใช่บอกแล้ว เดี๋ยวหนูหยิบหอยเชียงมาให้ทุกคนกินนะ
หอยเชียงอีกแล้วหอยเชลล์
นี่ตอนนี้ทุกคนเฮ้ยมีคนกินเส้นเขียวด้วยอ่ะเฮ้ยคนนี้ชื่อ อ๋อคนนี้สิเรา
นั่งได้เลยค่ะกินหลายๆคนสนุกดี
มา กินนะอันนี้อันนี้สุกแล้ว
วันนี้เราจะมาปาร์ตี้หมูกระทะกันครับ
เดี๋ยวมามินี่หนูกินเอาหมดแล้ว
ย่างให้หมามีด้วย เพราะหมามีย่างไม่เป็นย่างแล้วส่งมาให้หมามี
ไม่ให้ นี่มีคนย่างแล้วเนี่ย เดี๋ยวหนูใส่ใส่เนื้อก่อน นี่ไงใส่เนื้อ
โอ้โหห้าคนเลย
เดี๋ยวนะ ถ้าคุณจุกจุก
แบทยึดตัวครับ
อ่า
อ่ะเฉยๆ
นี่กินอร่อยไหมครับ
ส่งหมูให้ลูกก่อน ติดคอ
ติดคอใครติดคอ
พี่ออโต้
กินติดคอ
เดี๋ยวแบทแมนสั่งน้ำให้ครับ
อะไรหนูเอาน้ำให้เพื่อน
สั่งเลยสั่งเลยเรียกพนักงานสั่งน้ำมาลูก
เรียกมาแล้วเนี่ยดูดิ
เนี่ยสั่งน้ำหลายๆขวดเลย
สั่งน้ำ เอาน้ำโคล่านะกัน
เดี๋ยวถามว่าอยากกินน้ำอะไรกัน
โอเค สั่งเสร็จแล้ว
แบทสั่งโคล่าให้ทุกคนแล้ว
ซัดหมดเลย
สั่งกี่ขวด
เดี๋ยวหนูกินน้ำก่อนนะ นี่ใส่แก้วน้ำ นี่ไงไม่ดูนะหนูกินน้ำ
อืม
ยังไม่หมดอีกน้ำ ยังไม่หมดอีก นี่ไงน้ำมาเสิร์ฟแล้ว
ไม่ครับมันไม่ดี แบทกินทุกวันเลยในชีวิตจริง
ทำไมหนูกินใส่เองเนี่ย เฮ้ย
อะไร
ไม่แย่นี้หนู
ครับน้องแบทพิมพ์เหรอครับ หมามีพิมพ์ค่ะ
เดี๋ยวนะ มามี
น้องแบทอัดคลิปอยู่จะไม่ได้พิมพ์นะคะ
เฮ้ยมามีใครไปเหมาโคล่าเนี่ย ตัวข้างๆเนี่ย มีคนเหมา
ไหน ก็ตัวเองนั่นแหละเป็นคนสั่งมาโจเยอะตัว แกเออในประมาณนั้น
ผมขอเต้นทำให้ไม่อิ่มก่อนนะครับ
ทุกคนลงไปที่เวทีกัน
อะไรคนอังกฤษมา ไม่ใช่คนอังกฤษใครสั่ง
ไม่ใช่ ไปยืดเส้นยืดสาย
เฮ้ยหนูไม่ไปนะไปคนเดียวเลยนะ
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวหนูบอกทุกคนกันนะ
ลง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป
ไม่ต้องพิมพ์บอกมาเดี๋ยวพิมพ์ให้
อย่าเพิ่งไปครับผมเจอร้านอาหารข้างๆไปเข้าร้านนั้นกันไหมครับ
ก็ไปที่เวทีก่อน ไปเต้นก่อนไป
เต้นก่อน เฮ้ยทุกคนตามไปกันหมดเลย
ตามมีมา
ไม่ตามหนูก่อน งั้นหนูจะเอาน้ำแป๊บซี่อันนี้ปลาใส่หน้ามัน
เด็กแสบ
แซงมามีแล้วแต่หนูไปกินร้านอาหารตามใจเขาคนนะ
ตามใจเขาเหรอ
ใช่ร้านนั้นนะตามใจเขา เนี่ยพี่โต้ตามหนูมาแล้ว อาหารตามใจเขา มามีหน้าร้านไปเลย เดินมาเลย
แบทยืดตัวครับ
ไปเข้าร้าน
ไหนเรานั่งได้ไหมเนี่ย
มาซื้อร้านกัน เดี๋ยวนะตังค์หนูไม่พอ
นั่งก่อน
นะหนูนั่งคนละตัวนะ
ซื้อ
มีตะเกียบ
ไหนอะมีไม่ตังค์ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตังดูตรงไหนอะ
เดี๋ยวทุกคนเนี่ย
ยืดยืดยืด
เดี๋ยวเดี๋ยวแบทแมนไปขโมยร้าน หมูกระทะมากินร้านนี้ก่อน ตังค์ไม่พอ ไปขโมยร้านหมูกระทะมากินร้านนี้ก่อน
แบทแมนบอกตังค์ไม่พอเดี๋ยวไปขโมยของ ร้านหมูกระทะ มากินร้านนี้
ครบได้เวลากลับ ร้าน มามีอะตังค์ไม่พอมามีตังค์ศูนย์บาทหนูมีสองบาท
มีนั่งรอ
มันมีบอกอยู่ว่าตังค์เท่าไหร่
ไหนตังอยู่ตรงไหน
นี่ไง
เออ <laughs> แบทมีสองบาท
เป็นแดงด้วยโอ้ยนี่มันวางจานได้ด้วยในเนี้ย
โอ้โห นี่เอามาจากร้านร้านหมูกระทะอะไรเนี่ย
แค่ทำไมมันวางจานไม่ได้เนี่ย มันขโมยไม่ได้
จะปิดคลิปไปอยากให้เราสองคนเล่นแบบอะไรคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยจ้าอย่าลืมนะเราจะมาเล่นตามคำขอของพี่ๆทุกคนเลยบ๊ายบาย